เจอกันยามบ่ายพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ก็คือเก่ามาเลาะท่งเลาะทาพี่น้อง มาจอบไฮ่จอบนานั่นแหละ ก็หลังจากที่ตัดใบข้าวไปได้ 6 วันพี่น้อง เพราะว่าแปลงนี้ผมตัดวันที่ 2 เนาะ วันที่ 1 วันที่ 2 สิงหานี่แหละ วันนี้ก็วันที่ 8 สิงหาก็เขียวพี่น้อง เขียวสวย นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงตัดข้าวเนี่ย มันก็เพราะเหตุนี่แหละพี่น้องเอ้ย ด้วยปัจจุบันนี่คือเห็นบ่ ปัจจุบันนี่เราทำนาแล้วนี่มันวัชพืชมันเยอะพี่น้อง วัชพืชมันหลาย หญ้ามันหลาย วิธีการกำจัดวัชพืชที่ผมทำมาหลายปีที่ผ่านมากะมีวิธีนี่แหละพี่น้อง มีวิธีตัดข้าวนี่แหละ ที่ตัดแล้วมันสะอาดหูสะอาดตาพี่น้อง และที่สำคัญก็คือข้าวมันจะขึ้นเสมอกันพี่น้อง เห็นไหม ขึ้นเสมอกัน มีแต่ข้าวเลย กล้วยสวยเลยนี่ เห็นบ่ ดูอะพี่น้องเอ้ย นี่ ก็ <coughs> เดี๋ยวรอดูพี่น้อง รอดูอีกสักประมาณสักกลางเดือนพี่น้อง กลางเดือนนี้แหละว่า คือมันจะมีบริเวณที่ไอ้ข้าวมันที่เป็นเหลืองๆ พี่น้องเห็นบ่ เป็นเหลืองๆ นี่เห็นบ่ คือบริเวณที่ปุ๋ยที่ผมหว่านไม่ทั่วพี่น้อง หว่านไม่ทั่ว เพราะฉะนั้นเราก็เอาปุ๋ยเนี่ยมาหว่านแซมๆ พี่น้อง มาหว่านแซมๆ ให้ข้าวนี่มันขึ้นพร้อมๆ กัน ให้ข้าวมันขึ้นพร้อมๆ กัน ให้มันสวยพร้อมๆ กัน เพราะว่าคือข้าวนี่ก็คือว่า คือถ้าเราตัดไปแล้วเนี่ย เฮาเฮ็ดทำการตัดนี่ก็คือเหมือนตัดแร่ธาตุสารอาหารของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย พอตัดแร่ธาตุสารอาหารเนี่ย สารอาหารที่มันบำรุงมา สารอาหารที่มันเก็บสะสมมาตั้งแต่นู่นแหละ ตั้งแต่ช่วงหว่านนู่นแหละ แต่เฮาไปตัดถิ่ม พอเราไปตัดทิ้งเนี่ย เราก็ต้องบำรุงพี่น้อง บำรุงให้มัน บำรุงให้ข้าวเนี่ย ให้มันสร้างใบสร้างลำต้นขึ้นมาใหม่ นี่เห็นบ่ นี่ร่องรอยของการตัดพี่น้องเอ้ย นี่ พอเราตัดใบตัดลำต้นมันแล้วเนี่ย ข้าวนี่มันก็ต้องหาสารอาหารขึ้นมาใหม่พี่น้อง เพื่อที่จะสร้างใบสร้างลำต้นในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้ปุ๋ยนี่ก็สำคัญพี่น้อง สำคัญ สำคัญมากเลยแหละ เพราะว่าบางคนนี่คือตัดแล้วก็ไม่ยอมใส่ปุ๋ย พอบ่ยอมใส่ปุ๋ยนี่ ข้าวมันก็ขาดสารอาหารพี่น้อง พอข้าวมันขาดสารอาหารนี่มันก็สิส่งผลกับความสมบูรณ์ของต้นข้าว ส่งผลกับผลผลิตเด้พี่น้อง เพราะว่าการตัดข้าวนี่ เฮาต้องบำรุงให้ได้พี่น้อง เราต้องบำรุงให้ได้ การตัดข้าวก็อย่าตัดช้าจนเกินไปพี่น้อง อย่าตัดช้าจนเกินไป ก็คือ ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คืออย่าให้เกินกลางเดือนสิงหาพี่น้องอย่าให้เกินกลางเดือนสิงหาเต็มที่เต็มที่นะ ถ้าไม่อยากให้มันกระทบอะไรมากมายเนี่ยก็ อย่าให้เกินวันที่10แล้วกันมื้อนี้ก็วันที่8อีก2วันเนี่ย ตัดเลยพี่น้องเพราะว่าถ้าเลยจากวันที่10สิงหาไปแล้วนี่ มันสิมีผลกระทบแน่นอนพี่น้องมีผลกระทบแน่นอนเพราะว่าการตัดข้าวนี่มันเขาเรียกว่าเหมือนตัดสารอาหารมันออกไปเพราะฉะนั้นนี่ ระยะเวลาที่เราจะบำรุงเนี่ย มันต้องใช้เวลาพี่น้องมันต้องใช้เวลา ข้าวเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการสร้างใบสร้างลำต้นแล้วก็สะสมอาหาร สะสมไว้ไสบัดนี้ก็สะสมไว้ในใบไว้ในลำต้นมันนั่นแหละพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่ ผมถึงเน้นถึงย้ำเสมอว่า ตัดข้าวเนี่ยเราต้องบำรุงให้ได้ ต้องบำรุงให้ต้นมันใหญ่ๆให้ได้ นี่ เดี๋ยวให้ดูอีก เนี่ยเห็นไหม คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ก่อนที่เราจะตัดเห็นบ่ก่อนที่เฮาสิตัดนี่ต้นเขามันจะใหญ่แบบนี้ เห็นไหม มันจะใหญ่แบบนี้แล้วทีนี้พอเราตัดออกแล้วต้นมันก็เล็กไงพี่น้องพอต้นมันเล็กเนี่ย เราก็ต้องบำรุงให้ต้นมันใหญ่เหมือนเดิมแบบนี้ให้ได้ เพราะว่า ผมเคยพูดแล้วแหละว่าต้นข้าวใหญ่ รวงก็จะใหญ่ตามพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเน้นลำต้น เน้นลำต้นให้มันใหญ่ให้ได้ลำต้นต้องใหญ่ แต่ว่าอย่าสูงนะ อันนี้พูดถึงว่าถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าเป็นไปได้คือเฮ็ดให้มันใหญ่เฮ็ดแนวใดก็ได้พี่น้องทำให้ต้นข้าวมันใหญ่ให้ได้ คือมาตรฐานนี่ มาตรฐานต้นข้าวใหญ่เนี่ย คือผมคิดว่าถ้าต้นใหญ่แล้ว ต้นข้าวสูงเท่าหัวเข่าเนี่ยพอดีพี่น้องพอดีมันเพียงพอกับการเจริญเติบโตเพียงพอกับการ เขาเรียกว่าที่จะสร้างรวงข้าวแล้วแหละ แต่ถ้าต้นใหญ่แล้ว สูงเท่าเอวสูงเท่าอกแบบนั้นนะโอ้ย แบบนั้นนะถามว่ามันทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งสูงนะแบบนั้น มันเสี่ยงที่สิล้มบ่แม่นหยังดอกพี่น้องมันเสี่ยงที่จะล้มเพราะฉะนั้นนี่ใครที่ตัดข้าวในช่วง เดือนสิงหาก็เป็นเรื่องดีนี่แหละพี่น้องคือเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการจำกัดพี่น้องจำกัดไม่ให้ต้นเขามันสูงจนเกินไป หลายคนที่ตัดข้าวก็ เรื่องนี้แหละพี่น้องอีกก็คือเรื่องอิหยังล่ะก็คือเรื่องข้าวมันสูงเขามันสูงใบมันหลาย พอต้นข้าวมันสูงใบมันเยอะเนี่ย เขามันสิล้มเลยพี่น้องข้าวมันจะล้มเพราะว่าภาคอีสานเราเนี่ย ช่วง ไอ้ที่มันออกรวงเนี่ยช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ย หัวลมหนาวพี่น้องช่วงปลายกันยานี่เนาะปลายกันยานี่ก็หัวลมหนาวออกแล้วพี่น้อง ปลายกันยานี่ช่วงสักประมาณสักวันที่20กันยานี่ ลมหนาวหัวลมหนาวออกวีวีเลยเด้ เพราะว่ามันใกล้สิหมดฝนแล้ว เพราะฉะนั้นนี่มันเป็นช่วงอากาศที่ แปรปรวนแปรปรวน สำคัญก็คือพวกหมอกนี่แหละพี่น้องหมอกช่วงเช้าๆเนี่ย โดยเฉพาะข้าวที่ใบมันโค้งๆใบมันโค้งๆใบมันเฟื่อๆกันเนี่ยแบบนั้นน่ะ มันจะเสี่ยงที่จะให้เชื้อโรคเชื้อราหรือว่าเขาเรียกว่าพวกศัตรูข้าวพวกไอ้แมลงโดยเฉพาะ พวกผีเสื้อพวกหนอนกออะไรอย่างพวกนี้นะสำคัญเลยพี่น้องพวกไอ้หนอนกอ หนอนกอหนอนม้วนใบพวกนี้นะมันจะมาเจาะพี่น้องมันสิมาเจาะไอ้ ช่วงที่ข้าวกำลังไอ้ตั้งท้อง ช่วงที่ข้าวกำลังใกล้สิถอดฮวงมันสิมาเจาะตรงลำต้นนะแล้วทีนี้พอมันถอดยอดถอดรวงขึ้นมานะมันสิตายร่วงยอดขาวไปอหยังแบบนั้นนะพี่น้องเพราะนั้นนะเราต้อง ป้องกันไว้พี่น้องป้องกันไว้ บำรุงข้าวก็อย่าไปบำรุงจนมันใบเฟื้อใบโค้งใบอะไรอย่าให้มันเขียวอวบนะพี่น้องให้มันเขียวใบตองอ่อนๆเขียวใบตองกล้วยนะแบบนั้นมันจะดีเขียวใบตั้งพี่น้องข้าวเขียวใบตั้งข้าวเขียวใบตองกล้วยเนี่ย มันจะเขาเรียกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการ ป้องกัน สำหรับโรคต่างๆนั่นแหละเพราะว่าเรื่องปุ๋ยนี่ก็มัน คือผมเคยพูดไปแล้วว่าเรื่องปุ๋ยนี่สำคัญพี่น้องปุ๋ยนี่ จะให้มากให้น้อยเนี่ยมีส่วนที่จะทำให้ เป็นโรคต่างๆเปรียบเทียบกันกับคนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเปรียบเทียบกันกับคนนี่แหละ บางคน เป็นโรคอะไรเป็นโรคมะเร็ง โรคไตโรคอะไรพวกนี้มันก็มาจากอาหารการกินนี่แหละพี่น้องมาจากอาหารการกินนี่แหละบางคนไปโทษเวรโทษกรรมผมว่ามันบ่แม่นผมว่ามันมาจาก เขาเรียกว่าอาหารการกินแล้วก็อัน สำคัญคืออาหารการกิน อันรองมาก็คือพันธุกรรมพี่น้อง โรคต่างๆเนี่ยมันมาจากอาหารการกินแล้วก็สภาพแวดล้อมเพราะฉะนั้นนี่ข้าวก็เหมือนกันพี่น้องข้าวเนี่ยถ้ามันจะเป็นโรคอะไรพวกเนี้ยโรคหนอนกอโรคเพลี้ยหรือว่าโรคไอ้ อะไรนะ โรคเน่าข้อรวงหรือว่าโรคเชื้อราโรคที่ข้าวเม็ดดำเม็ดด่างอะไรพวกเนี้ยมันก็มาจากการให้ปุ๋ยนี่แหละพี่น้องมันมาจากการให้ปุ๋ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ป้องกันพี่น้องเน้นป้องกัน อย่าไปเน้นแก้ไขพี่น้องเพราะว่าถ้าเราไปเน้นแก้ไข อย่างเช่นอะไรเน้นแก้ไขก็อย่างเช่น ใบข้าวนี่ใบมันยาวมันเฟื้อแบบเนี้ยแล้วเราก็ไปหาฉีดยาอะไรมาพ่นมันแบบนั้นมัน มันเพิ่มต้นทุนพี่น้องเรามาเขาเรียกว่าเฮามา จำกัดในการให้ปุ๋ยจะดีกว่าพี่น้องมันจะได้ป้องกันเพราะว่าเราแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเนี่ยมันจะดีกว่าเราจะไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพราะว่าแก้ปัญหาปลายเหตุมันมีแต่จะบานปลายพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยโรคต่างๆเน้นย้ำอีกทีนึงว่ามันมาจากปุ๋ยพี่น้องมันมาจากปุ๋ย ก็ฝากไว้แล้วกันพี่น้องสำหรับ FC เกษตรกรชาวนาเพราะว่าช่วงนี้หลายพื้นที่ก็ กำลังให้ปุ๋ยฮับฮวงก็ระมัดระวังพี่น้องอย่าไปใส่หลายปุ๋ยฮับฮวงก็ได้ใส่พอเหมาะพอดีพอประมาณพี่น้อง เขียวใบตั้งแล้วกันอย่าให้มันเขียวใบโค้งเพราะว่าการเฮ็ดนาผมบอกแล้วว่าถ้าพลาดแล้ว ปีนี้จะไม่มีเวลาจะไม่มีโอกาสได้แก้ตัวแก้ตัวอีกทีคือปีหน้าเพราะฉะนั้นระมัดระวังพี่น้อง โอเคประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟังมาจอบให้จอบนาให้ทายให้พี่น้องได้เบิ่งนี่แหละสำหรับแปลงนาของผมเองที่ตัดวันที่1วันที่2สิงหา วันนี้ก็ จะครบอาทิตย์แล้วพี่น้องมื้ออื่นก็ครบอาทิตย์แล้วแหละข้าวก็ เริ่มสูงแล้วแหละ เริ่มสูงแล้วลงไปก็น่าจะเท่าหัวเข่าแล้วมั้งนี่ ก็มองแบบนี้ก็อาจจะบางๆพี่น้องเพราะว่ามันเป็นกล้องเนาะแต่ถ้าในหน้างานจริงคือมันก็อันนั้นอยู่เดี๋ยวใบมันก็หนาขึ้นโอเคครับผมเล่าสู่กันฟังประมาณนี้